เมนูเฮามื้อนี้ก็สิมี ผัดผักบุ้งเฮาสิเฮ็ดผัดผักบุ้งครับผักบุ้งไฟแดงนี่ ตำพริกใส่ แล้วก็มีปลากระป๋องทรงเครื่องเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สิมีไข่เจียวใส่ต้นหอมแซ่บๆ กินกับน้ำพริกกะปิ นี่ พริกกะปิตำใหม่ๆ นี่ครับ โอเคครับจากนั้นเราก็เริ่มตำพริกเลย ตำพริกกระเทียมใส่ บ่ต้องแหลกหลายปานใดบุบุพอบุบุครับมันแซ่บเวลาไปกัด ถือมันยังโห ส่วงนอน ง่วงนอนนี่ส่วงนะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ตักใส่ผักบุ้งมาแล้ว จากนั้นก็เริ่มปรุงเครื่อง จากนั้นก็เริ่มปรุงเครื่องครับใส่นี่น้ำมันหอย เอาชูรสมานะได้ลืมใส่อีกไปเพี้ยนรสเพี้ยน ซีอิ๊วขาว
เออ มันหลายอ่ะ พอพอน้ำมันหอย เห็นละ
ซีอิ๊ว จักหน่อยครับเพราะมันหอมมาเสียเนี่ยมันใส่หลาย ใส่ชูรสน้ำตาลมา ใส่แดงนะ
เออ ยังบ่เติม ดีๆอะ
ให้มันตัดรสกันซื่อครับจากนั้นก็ไปตั้งกระทะร้อนๆ เดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไป จากนั้นก็ตั้งกระทะขึ้นในร้อนนะครับต่อไปเราสิ เจียวไข่ดาวก่อนนะไข่ดาวแล้วก็ไข่เจียวแล้วก็จังผัดไงจังบ่ได้ เปลืองกระทะครับ เอาน้ำมันลงเลยฟืด เราสิทอดไข่ดาวก่อน หลังจาก ทอดไข่ดาวสุกแล้วก็จัง เจียวไข่เจียว เจียวไข่เจียวแล้วแล้วก็ <coughs> ผัดผักบุ้งครับ เชฟ เชฟแซ่บต้องเคาะกระทะก่อน นี่ การันตีความแซ่บ น้ำมันร้อนปุ๊บเอาไข่ลงเลย เออ น้ำมันกระเด็นใช่ ไข่ดาว ไข่แดงเพราะเป็นอย่างๆมาแล้ว แซ่บ บีมมาไข่แดงมาซุกมันมาแม่ <coughs> โอเคครับ จากนั้นก็ได้แล้วครับ ปิดแก๊สก่อนมีไหม
นี่เผาในหม้อแรกเลย
นี่ ไข่ดาว แซ่บ จากนั้นก็เฮ็ดไข่เจียวต่อครับ เอาน้ำมันออกก่อนมันหลายบางอย่างนะ ไข่ฟูๆไปเลย กระเทียมลงไปเจียวกัน โอ้หอม หอมมาก จากนั้นก็เบาลง เบาไฟลง น่ากินครับ เอาเอียงไอ้ไข่มันร่อนไปเลยจะได้ใบใหญ่ๆ แซ่บ เมนูนี่สุดยอดเลย
ทำอะไรกินล่ะพ่อครัว
ไข่เจียวครับ
โอ้โหอร่อยจริงเนี่ย
ไข่เจียวผัดผักบุ้ง
เป๋ายาวเลยนะ
<laughs> โอเค เราก็เบิ่งสุกแล้วเราก็กลับพลิกด้านนะครับ เหลือง เหลืองน่ากินมากเลยหอม ใส่ต้นหอมนำ ใส่ต้นหอมครับใส่กระเทียมเจียว นี่หอม โอเคครับได้ที่แล้วใส่จานนะ ปึ๊บ นี่ครับ หน้าตา แซ่บ เดี๋ยวต่อไปจะผัดผักบุ้งผัดผักบุ้งกับน้ำมันลงเลยครับไม่ต้องเปลี่ยนกระทะ น้ำมันลงให้ฮ้อน ว่าจะเฮ็ดไฟแดงบ่เฮ็ดดอกมันสิไหม้หัว ธรรมดาพอ น้ำมันออกแล้วก็เครื่องลงเลย ผักบุ้งก็เป็นผักบุ้งอันนี้นะครับ <coughs> ผักบุ้งไอ้น้ำนะ มันเป็นเครือในน้ำนะยอดบักใหญ่นึงแซ่บๆ เหมือนผักบุ้งเขาปลูกนะ จากนั้นก็ซิมรสเบิ่ง จางจังหน่อย ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อย
เนี่ยเอ้ยจะย้อยอยู่ไหนเนี่ย
ชิมรสลงไป
โหทอดไข่ โชว์ ไข่ด้วยเหรอ
โอเคครับได้ที่แล้ว เอาจานไหมนะ แม่ จานนั้นก็ตักใส่จานแล้วครับ แซ่บ
เราไม่ได้แจ้งเขาไว้ก็ไม่รู้ เดินอะไรคลองไง
โอเคครับก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าตาอยู่โต๊ะอาหาร เราก็เรียบร้อยแล้วครับอยู่ในโต๊ะอาหารของเราที่เราเตรียมไว้บางอย่างนะ นี่ ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ผัดผักบุ้งไข่เจียว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันเมนูหน้า